สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขา หกแปด นะครับ สาขาตรงนี้เป็นสาขาหลักนะครับของเรียกว่าของสามเดือนที่แล้ว แต่ตอนนี้นะครับเป็นสาขาที่สองไปแล้วนะครับ ตอนนี้ย้ายไปอยู่สาขาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับรถที่ยังอยู่สาขานี้นะครับ จะเป็นกระบะนะครับ กระบะมีรีโวอีซูซุนิสสันโตโยต้าครบหมดเลย ราคาเริ่มต้นนะครับ ประมาณ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ราคาถูกสุดตอนนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ บอกเลยว่ารถสวยราคาถูกมีให้นะครับ นี่คันนี้เลยไฮไลท์เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เราจะก่อนจะไปดูให้ดูสองคันนี้ก่อนนะครับ ทางซ้ายเนี่ยเป็นสี่ประตูออโต้รีโวนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เกียร์ออโต้นะ สีขาวเดิมๆแบบนี้นะครับ ปีใหม่วิ่งน้อยช่วงล่างซูเปอร์เฟกนะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ รถเพิ่งเข้า คันนี้นะ ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง นะครับ ส่วนอีกคันจะเป็น อีซูซุ นะครับ ดีแม็ก ทะเบียน แปดเก้าเก้าสาม นะครับ คันนี้ไปบอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะครับ สภาพใหม่รถสวยสีขาวมุกนะ ได้สีขาวมุกเลย แม็กขอบ สิบแปด นะครับ มีตรวจสภาพรถให้พร้อมนะครับ ราคานะครับ ตัวนี้รถปียี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ หกหมื่น นะครับ ไมล์ ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรถที่ได้ในเรื่องของออปชันมาครบนะครับ ปียี่สิบเอ็ด นะครับ ปียี่สิบเอ็ด สภาพสวยสภาพใหม่ นะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะครับ และคันที่บอกนะครับ คันที่สามจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ดีแม็ก ปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นจะเป็นสีเทาหรือเหมือนจะทำเหมือนเทาดำนะ เป็นเทาออกฟ้าๆนะครับ คันนี้นะครับ เป็นสี่ประตูยกสูง Highlander นะครับ เงินสด สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ซื้อสดจบราคานี้ไม่ไม่มีบวกแวตอะไรนะครับ ให้ราคานี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วคันนี้เดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะ เปลี่ยนยางให้ของเหลวเช็คให้เปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็เก็บงานให้เพิ่มด้วย ตรงไหนไม่เปี้ยไม่เนี้ยบเดี๋ยวเป้จัดงานให้นะครับ เราขายรถเนี่ยเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ครบเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคตัวท็อปนะ สองขอปี สองพันสิบจุดสิบเอ็ด นะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ หูจับโครเมียมไปสวยแล้วดูด้านในนะครับ ยังเปี้ยยังสวยยังงาม นะครับ คือรถเข้ามาเจ้าของเป็นรถบ้านนะ เจ้าของเขาถือว่าดูแลดีเลยนะครับ อันนี้ลูกค้ามาขายนะครับ ลูกค้ามาขาย นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ เกียร์ manual นะฮะ ห้า speed นะ เกียร์ manual ห้า speed นะครับ นี่แต่ดังปกตินะครับ โครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม แก้มเดิมนะครับ เสา A เสา B ด้วยครับ นี่ตาปงตาปั๊มยังเดิมครบเลยนะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ อ่ะ คันนี้เดี๋ยวไปให้ดู ด้านใน นะครับ เบาะแถวสองด้านหลังนะ อ่าดูนะครับ กว้าง นะ กว้างนะกว้างมากนะครับคันนี้กระจกไฟฟ้าทุกบานด้วยนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สวยเลย ฝาฝาผ่าแล้ว <laughs> อ่ะ คันนี้ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ ท้ายเนาะสภาพเดิมเครื่อง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ดีเซลนะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ จองได้นะครับ คันที่สี่นะครับ จะเป็น Revo นะครับ Revo ตัว G ตัวท็อปครับ ตัวท็อปสุดคืออะไรนะครับ ท็อปสุดคือในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ กล้องถอยมีนะครับ เบาะหนัง แล้วก็ในเรื่องของออปชันให้มาครบนะครับ เบาะหนัง กล้องถอย และด้านในนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เป็นเบาะหนังและมีแอร์หลังให้ครบนะครับ มีแอร์หลังให้ครบเลยนะครับ สภาพเดิมนะ เนี่ยครับ สภาพเดิมๆสวยๆนะครับลำโพง สี่ดอกรอบคันนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ จอทัชสกรีน กล้องถอย แอร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์แสนเดียว ไมล์แสนเก้าพันโลนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ผ่อนมือหนึ่งอ่ะ ผ่อนมือหนึ่งนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แม็กแท้ยางใหม่ทะเบียนหกเก้าสองเก้านะครับ คันนี้ยังว่างอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าได้ฟังก์ชันครบสุดต้องตัวนี้นะครับ ของตัว Revo สองจุดสี่ นะ ส่วนคันต่อไปนะครับ จะเป็นกระบะแคป แคปแต่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สเปคเหมือนกันเลยนะครับ สังเกตไฟหน้าเห็นไหมครับ ได้โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime แบบนี้นะครับ มีให้แบบนี้เลยนะ อันนี้คือยังว่างอยู่นะครับ เป็นตัวแคป ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ปี สิบแปด นะครับ ไมล์แสนสี่นะ รถเดิมๆนะครับ เป็นแคปมีแคลิบอยหลังคาให้ครบนะครับ แคลิบอยเนี่ยบอกเลยว่าเบิกใหม่คือ สองหมื่น ติดตั้งรวมติดตั้งนะ สองหมื่น กว่าเลยนะครับ แต่คันนี้คือมีมาให้แล้วคุ้มๆ แต่ถามว่าถ้าจะเอาออกให้ได้ไหม ออกได้นะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาคุยได้นะครับ แม็กแท้ยางใหม่นะครับ สภาพสวยของเหลวเปลี่ยนครบ แล้วไปให้ดูด้านในนะครับ ตัวนี้มีกล้องให้แล้วนะครับ กล้องมีให้นะครับ มีกล้องจอทุกอย่างครบเลยนะครับ สวยงามนะครับ แคปก็จะบรรทุกได้มากกว่านะครับ ตัวช่วงกระบะ ท้ายจะยาวกว่านะครับ กระบะท้ายจะยาวกว่านะ อ่ะ อันนี้คือ Revo ตัวแคปนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ทุกคันนะครับ เกียร์ออโต้นะ ส่วนอีกคันครับจะเป็น สี่ ประตูนะครับ คันนี้ สี่ ประตูออโต้นะครับ ทะเบียน สองหกหนึ่งสาม ราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนหมื่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผ่อนหมื่นหนึ่งแบบฟรีดาวน์นะครับรถหน่วยงานนะ รถที่คัดมาจากหน่วยงานนะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อที่ไหนก็ได้นะครับต้องคัดนะครับบอกเลยว่าคัดสภาพคัดหน่วยงานที่ใช้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วซื้อได้เลยไม่ได้นะครับไม่ได้คุณภาพไม่ได้เกรดเป้ก็ไปซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับเป้ยอมซื้อรถสวยที่ราคาแพงกว่ารถที่แบบเกรดรองๆแล้วเอามาบิ้วไปชงอ่ะ เพื่อให้มันได้ราคาเกรดเองเงี้ยไม่เอานะครับเป้ยอมซื้อรถราคาที่แบบ ซื้อแพงนะครับซื้อแพงกว่าเขาแต่ได้รถสวยเดิมๆไม่ต้องมาแต่งมาย้อมอะไรคือเอามาเนี่ย ปรับสปาล้างซักขัดสีก็เรียกว่าตั้งขายได้เลยอย่างนี้ดีกว่านะครับให้รถสวยจริงๆจากสเปคเขาเลยนะครับเนี่ยเดิมๆเห็นไหมหัวตรงของน็อตเดิมไม่ขยับนะครับ เป้รับประกันแล้วรถของเป้สวยกว่านะครับหลายๆที่แน่นอนนะ มีรับประกันหลังการขายนะครับประกันเครื่องเกียร์ก็แถมให้นะครับซ่อมศูนย์นะ สนใจจะจับจองบอกกันได้เลยนะครับโทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ และก็อีกคันหนึ่งนะครับสเปคเดียวกันแต่ราคาถูกกว่า ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับมีสีบอลกับสีขาว ได้ปีนะครับเป็นปียี่สิบนะ ไมล์แสนเดียว นะครับ คันนี้น่าน่าสนใจคือได้แค่ไมล์แสนเดียวนะครับ ไมล์น้อยกว่าคันนี้นะครับถ้าลูกค้าเลือกก่อนได้เลือกคันนี้ครับ ทะเบียนห้าห้าแปดเจ็ดนะ ถ้าจะซื้อสองคันนี้นะหนึ่งกับเนี้ยสองคันนี้เอาคันนี้ก่อนนะครับไมล์น้อยกว่า สามหมื่น กว่าโลนะครับ ราคาถูกกว่า หมื่นหนึ่งเนื่องจากรถมันมาคนละล็อตกันนะครับ คันนี้ รถสวยนะครับสภาพเดิมเหมือนกันเลยนะครับหน้าหล่อล็อกโค สองจุดสี่ ดีเซลนะครับกระบะเนี่ยเอาไปใช้งานมันได้หลายอย่างเนาะอเนกประสงค์นะครับไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับ ไมล์แสนหนึ่งหมื่นโล นะครับ ไฟหน้าต่างๆออปชั่นต่างๆถือว่าครบเครื่อง นะครับ คันนี้ยังว่างอยู่ นะครับยังว่างอยู่นะห้าห้าแปดเจ็ดคันนี้ครับ สนใจโทรได้เลยนะ คันนี้ ผ้าของแถมมีให้กล้องหน้านะครับกล้องหน้ามีนะครับเซ็นเซอร์ถอยกันสะแถมให้ได้ เห็นไหมครับช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยครับฝนตก ตกหนักด้วยนะ แล้วผมบอกเลยถ้ามีราคาแบบนี้นะครับคุ้ม ไม่ต้องตากแดดตากฝนบรรทุกได้สบายนะครับคันนี้ตอบโจทย์อ่า ต่อไปครับ คันนี้ไปบอกเลยว่าเห็นหลายคนถามหานะครับเป็นแคป อีซูซุนะครับ ดีแม็ก นะเป็นแคปนะและเป็นเกียร์ออโต้ไมล์หลักหมื่น ไมล์หลักหมื่น นะครับ น่าสนใจมากนะครับคันนี้สวยทะเบียนหนึ่งแปดสามสามนะครับหนึ่งแปดสามสาม สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบเก้าไมล์เจ็ดหมื่นด้านในเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มๆนะครับ เบาะหนังน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับ มี cruise control ให้พร้อมเกียร์ออโต้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิม นะครับ เบาะหนังเดิมๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังเดิมๆแบบนี้ นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิม นะครับ สภาพสวยงามนะครับ สภาพสวยงามนะ เดิมๆนะครับ ตัวถังเดิมๆแบบนี้เลย นะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณนะครับ ถ้าฟรีดาวน์นะประมาณ แปดพัน กว่าบาท แปดพัน กว่านะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Patrick นะครับ เป็นสเปคตัวท็อปเลยนะ ท็อปสุดเลยนะครับ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอก มีครบนะครับ สีบรอนซ์สภาพเดิมสวยเงางาม นะครับ อ่ะ สภาพเดิมนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้พิเศษอีกอย่างคือมีกล้องถอยให้นะครับ มีกล้องช่วงล่างนิ่มนวลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เป็นกระบะที่นะครับในคลาสกระบะคือ D-Max เนี่ยประหยัดที่สุดแล้วนะครับ ประหยัดที่สุดนะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ซื้อสดซื้อผ่อนบอกกันได้เลยนะครับ ส่วนอีกคันครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ผ่อนงวดละประมาณ เจ็ดพัน ห้าร้อย บาท คันนี้นะ กล้องถอยมีให้นะครับ กล้องถอยมีครบลายกราฟิกสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นตัวเคลิเบอร์ครับ เบาะหนังไหม ขอดูหน่อยนะครับ ได้เบาะผ้านะ เคลิเบอร์ได้เบาะผ้า นะครับ แต่ถามว่าจะเอาของแถมเป็นเบาะหนังหุ้มได้ไหม ได้นะครับ ก็แถมให้ได้นะ เกียร์กระปุกหก speed จอมีกล้องมีกล้องแท้เดียวโรงงานแบบนี้นะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน หกพัน กว่านะครับ ปีสิบเก้านะ ปีสิบเก้า สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมเลยนะครับ อันนี้ยังว่างอยู่เหมือนกันนะครับ และคราวนี้หยิบเป้พาดู Isuzu นะครับ X Series สามคันสีดำล้วนๆนะครับ ดำล้วนๆรุ่นพิเศษนะ ไปบอกเลยว่า กระบะนะครับ สี่ประตูเนี่ย พวกเนี้ยนี่คือรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นที่เขาผลิตออกมานะครับ ปกติจะมีพวกตัว Z ธรรมดานะเนี่ย พวกตัว Z แซด พี เอ็ม อะไรเงี้ย สีบอลสีขาวนะครับ ธรรมดาเลย ชุดแต่งจะไม่เหมือนเขานะครับ ถ้า X Series คือรุ่นพิเศษนะครับ ก็ พิเศษยังไงนะครับ ชุดแต่งเห็นไหมครับ มีคำว่า X ตัว X อ่ะคาดกลาง อ่ากระจังหน้าจะเป็นสีดำดำตัดกับตัวแดงเลือดนกแบบนี้ สเกิร์ตรอบคัน นะครับ มี roll bar ให้ครบๆนะครับ แม็กสวยซี่ตัว Y นะครับ แม็กสวยซี่ตัว Y แบบนี้นะครับ เป็นยางนะครับ แม็กเนี่ยขอบ สิบแปด ทั้งหมด นะ ราคาถูกสุด หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ตัวนี้นะครับ ไมล์สี่หมื่นได้ปียี่สิบสอง ได้ปียี่สิบสองไมล์สี่หมื่นโล นะครับ ด้านในเหมือนกันไหมเหมือนกันต่างแค่ปีผลิตนะครับ ทุกคันตรงนี้ เดี๋ยวเป้เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นแถมยางให้ใหม่นะครับของเหลวเปลี่ยนให้นะครับและมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีสองหมื่นโลซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งคันสองคันตรงนี้นะ อ่าคันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับคันนี้นะส่วนคันนี้ทะเบียนห้าสามสองแปดครับ ราคาถูกที่สุด นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ดไมล์เก้าหมื่นแปดพัน สวยเหมือนกันแล้วดูด้านในนะครับ X Series นะ เบาะหนังไม่พอครับได้เกียร์ออโต้ cruise control มีให้ครบนะครับ ถุงหุ้มยังอยู่เลยดูดิใหม่มากนะครับใหม่มากรถบ้านหมดเลยนะครับรถบ้านแท้ๆนะครับเนี่ยรถบ้านหมดเลยเกียร์ทุกอย่างเกียร์ออโต้ นะ roll bar มีให้ครบนะครับมี roll bar ให้ครบแบบนี้ สภาพสวยราคาดีนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งคันสองคันแล้วก็คันที่สามอยู่นู่นครับเดี๋ยวพาไปดู ก่อนจะไปดูให้เต้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับสีบรอนซ์เงินใครหาอยู่นะครับบรอนซ์เงินจะเป็นสีสว่าง สีสว่าง ใช้ไปสิบปีสีก็เหมือนเดิม มันเป็นสีอมตะแล้วกันนะครับตัวนี้นะ สีนี้ไม่เก่านะครับไม่เก่าง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมีเคลลี่บอยให้ครบ นะ แม็กจะไม่เหมือนกันนะสังเกตที่แม็กนะเห็นไหมจะเป็นอย่างซี่ใหญ่ๆตัดกับซี่เล็กแบบนี้นะครับ มันจะข้ามมันจะเหยียบเคลลี่บอยมีครบนะครับ ตัวนี้ ปียี่สิบ นะครับได้ปียี่สิบนะเบาะหนังนะสภาพเดิมๆนะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตเห็นไหมครับมีปีกให้ด้วยจอมีกล้องมีครบครับ อันนี้คือสเปคตัว Z นะครับ ราคาถูกนะ ราคาถูกเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดเก้า ได้ปียี่สิบนะครับ ได้ปียี่สิบถือว่าสวยและคุ้มนะครับผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน คันนี้ยางใหม่สี่เส้นประกันเครื่องเกียร์ฟรีหนึ่งปีซ่อมศูนย์แถมให้ครับสนใจโทรได้เลยศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับยังว่างอยู่ ส่วนอีกคันสีขาวมุกครับคันนี้ เป็นตัว D-Max สี่ประตูไม่มีเคลลี่บอยทะเบียนสองเก้าหกเก้า นะครับ ทะเบียนคุ้นๆนะทะเบียนสองเก้าหกเก้า อันนี้ Isuzu และ Revo ล่ะอ๋ออันนี้สองเก้าหกเก้านะแต่ว่าเห็นไหมครับว่ามันสลับกันนะ สองเก้าอยู่หลังหกเก้าอยู่หน้าเห็นไหมสลับกันนะครับ เอ๊ะมันมาตรงสมพงษ์กันเฉยเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัว อ่า Revo อันนี้เป็น Isuzu นะครับ ตัวนี้ได้ แซด พี นะครับตัว แซด พี คืออะไรรุ่น แซด พี เนี่ยมันคือตัวคลาสใหม่นะครับ มันจะมี แซด พี คือตัวรองท็อป รองท็อปจะได้ฟังก์ชันถือว่าครบกว่านะครับ ครบกว่า ขายอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์สี่หมื่นแปดพัน ไมล์สี่หมื่นแปดพันโลครับ รถสวยสภาพเดิมเลยนะครับ รถเป้ทุกคันนะครับ ย้ำว่ารถเดิมแน่นอนนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังแบบนี้ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ได้เป็นตัวปียี่สิบเอ็ดด้วยนะครับ ปียี่สิบเอ็ดสีขาวนะครับ ยังว่างอยู่นะ สนใจจองโทรได้เลยนะครับ เบอร์เป้หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ยังว่างอยู่เหมือนกันนะครับ รถทุกคันมีใบเซอร์ มีใบเซอร์ใบตรวจรถคุณภาพเกรด A ห้าดาวให้ทุกคันครับ ย้ำว่ารถเดิมแน่นอน โครงสร้างภายนอกภายในหน้าหลังซ้ายขวา รถเดิมไม่มีชนนะครับ คันนี้ยังว่างอยู่ ส่วนอีกคันครับ ทะเบียน หนึ่งแปดสี่เก้า สีขาวนวลๆเนียนๆนะครับ ตัวนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสอง ไมล์ห้าหมื่นโล อ่ะ ตัว Z นะครับ ปีใหม่วิ่งน้อย ยังว่างอยู่ครับ สนใจจองได้เลยนะครับ ชอบคันไหนบอกไปได้นะครับ แล้วถ้าเป็นแคปราคาจะถูกกว่านะครับ แบบนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สีบอลสภาพเดิม ทะเบียน สี่ศูนย์หกสอง ครับ อ่ะ ยังว่างอยู่ ได้เกียร์ออโต้เป็นแคปนะ แคปยกสูงไฮแลนเดอร์นะครับ ปียี่สิบ ไมล์แสนเดียวนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ทุกคันนะครับ สามารถจะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ งวดผ่อนที่เป้บอกไปจะเป็นงวดแบบว่า แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด ปีนะครับ แบบฟรีดาวน์นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ถ้าถ้าผ่อนนะ สี่แปดเก้า ตีว่าผ่อนประมาณ เก้าพัน นะ อันนี้ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ผ่อน เก้าพัน กว่า แคปออโต้นะครับ รถเป้ทุกคันมีเรียกว่ารับประกันทุกคันเลยนะครับ ส่วนอีกคันครับ นี่ครับ X Series ที่ถาม นี่แหละครับ คันนี้เลย X Series สีดำนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สภาพค่อนข้างจะเปียจะใหม่นะครับ ยางใหม่สี่เส้น เดี๋ยวแถมให้ ปีสอง ไมล์หกหมื่นห้าพันนะครับ ไมล์หกหมื่นห้าพันโล รถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านหมดเลย X Series เนี่ย สามคันจะเป็นรถบ้านทั้งหมดนะครับ รถบ้านทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ หมดโซนแล้วตรงนี้ เดี๋ยวจะไปเป้จะพาไปดูกระบะแคปเตี้ยของ Revo นะครับ แล้วก็มิตซูไททันราคาถูก สาม สามแสนกว่าบาท อ่ะ มาถึงโซนแล้วนะครับ เริ่มจากตัวแคปเตี้ยเลยนะครับ แคปเตี้ยนะ ตัวเนี้ยนะครับ เป็น Revo ตัวเตี้ยนะครับ หน้าหมูป่าตัวใหม่ ทะเบียน หกหกศูนย์ห้า ครับ สีเทาดำด้วยนะครับ ปียี่สิบสาม ไมล์หมื่นสองนะครับ ย้ำว่าเป็นปียี่สิบสาม ไมล์หมื่นสองนะ เกียร์กระปุกนะครับ ถุงซีลหุ้มยังอยู่เลย ใหม่กริบเลยแบบนี้นะครับ รถสวยสภาพเดิมปีใหม่นะครับ warranty ศูนย์อยู่นะ เหลืออยู่เลยนะครับ คันนี้มีปัญหาอะไรเข้าศูนย์ได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซลนะ ข้อดีของรีโวตัวนี้นะครับ หนึ่งนะครับ บรรทุกได้เยอะ สอง ปีใหม่ สาม วิ่งน้อยมากนะครับ และออกรถกระเป้วันนี้ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้คือสีเทาดำนะครับ ยังว่างอยู่ สีเทาดำยังว่างอยู่นะครับ เวลาบรรทุกของอ่ะเอาขึ้นเอาเรียกว่าขนของขึ้นอ่ะมันจะง่ายกว่าตัวสูงเนาะมันต่ำกว่านะครับ ต่างจังหวัดนะเห็นใช้กันเยอะนะครับแม็กขอบสิบหกยางใหม่มิชลินนะครับ คันนี้ของเหลวเป็นให้รับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อันนี้ยังประวัติศูนย์อยู่เลยนะครับเป็นตัวมิดด้วยนะครับสวยมากอันนี้น่าสนใจนะครับถ้าซื้อไปใช้ถือว่าคุ้มเลยนะครับถูกกว่าประมาณ สองถึงสาม แสนจากป้ายแดงนะ ส่วนอีกคันครับนี่ใครหาอยู่กระบะไททันนะครับ มิตซูบิชิ สองจุดสี่ ไททันนะครับเป็นตัว จี แอล เอส นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงสุดสวยสุดเลยสภาพแบบนี้สีเทาดำนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะครับเนี่ยสภาพสวยสภาพเดิม นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ด้านในกิ๊บใหม่เปลี่ยนของเหลวครบกระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า push start ได้มาครบ สภาพเดิมจอมีกล้องมีให้ครบนะครับ มีจอมีกล้องครบเลยนะครับ แล้วก็ไปบอกอย่างนึงว่ารถมันสวยจริงนะครับ ใส่ micro card ได้ด้วยอ่าใส่การ์ดได้ด้วยนะ อ่ะอันนี้ยังว่างอยู่นะครับสามแสนห้าหมื่นเก้าเกียร์กระปุกนะครับผ่อนประมาณ ถ้าฟรีดาวน์เหรอเจ็ดพันกว่าบาท หกพันแปด หกพันเก้านะคันนี้ ไททันพลัสนะครับโคตรสวยสีเทาดำด้วยนะสีเทาดำนะครับไม่ค่อยถ่ายนะถ้าถ่ายถ้าถ่ายบ่อยไปแล้วนะครับแบบนี้ แล้วก็มีรีโวอีกคันหนึ่งนะครับยังว่างอยู่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าปียี่สิบไมล์แสนสี่ แล้วก็มาอีกคันหนึ่งคือไฮไลท์เลยนะครับนี่แหละครับ Hilux Champ หัวเดี่ยวนะครับหัวเดี่ยวเกียร์ออโต้แบบนี้ หัวเดี่ยวนะครับ Hilux Champ ตัวท็อปนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กันชนหน้าแบบนี้หรือบอกเลยว่าเอาเป็นรถบ้านก็ได้บรรทุกก็ได้ใส่ลำโพงหลังคาได้หมดเลยนะครับ Hilux Champ ครับ ตัวใหม่ Euro Five นะครับ ตัวรถ Euro Five ได้เกียร์ออโต้นะไม่ไม่ใช่เกียร์กระปุกนะครับไมล์แค่ เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าโลนะครับนี่ปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปียี่สิบสี่ไมล์ เจ็ดพัน กว่าโลนะครับ สวยงาม นะครับ กระบะบรรทุกนะครับนี่สามด้านแบบนี้เปิดได้นะครับ บรรทุกได้เป็นตันนะครับ บรรทุกได้เป็นตันเลยนะครับสนใจจะจับจองบอกกันได้เลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะยังว่างอยู่คันต่อไปนะครับอีกคันนี้ ได้สีดำนะใครหาอยู่สีดำแคปนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะมีให้นะครับปียี่สิบเอ็ด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับเกียร์กระปุกสวยๆเดิมๆนะครับจอมีครบกล้องมีครบอ่ะ คันนี้รถสวยสภาพดีนะครับ ไม่มีเคลเลบอยเนาะสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับโทรหาไปได้นะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับคันนี้นะ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับรายได้ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน ซื้อได้ครับจบๆนะ อันนี้คือ Revo นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลเป็นเกียร์กระปุกส่วนคันนี้สีเทาดำนะครับ จะสีเข้มๆหล่อๆแบบนี้นะครับหลายคนชอบ ทะเบียนแปดสามหกหกครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้า ปียี่สิบสาม ไมล์หมื่นแปดพันโล เกียร์กระปุกหก speed นะครับ คือขับดีมากนะครับ ขับดีคลัตช์นุ่มนะครับ แล้วฟังก์ชันครบนะ จอเป็นจอ touch screen นะครับ มันจะมีอยู่คันหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหาดูก่อน อันนี้สภาพสวยดูแม็กเลเนอร์เลยครับ ใหม่กริบนะครับ เนี่ยมีกันชนท้ายกันชนท้ายมีให้พร้อมมีให้ครบเลยนะครับ อันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ที่เหลือจะเป็นนาวาร่าและสีแดงดำแบบนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า ไมล์หกหมื่น ผ่อนประมาณ แปดพัน นะครับ ประมาณ แปดพัน นาวาร่านะครับ ไอคิ้วล้อที่หายไปนะ เอาไปทำสีอยู่นะครับ เอาไปเก็บสีให้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ นาวาร่าคันนี้ โคตรสวย สีแดงดำ สภาพสวยมากนะครับ สภาพสวยมาก เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ จอมีกล้องมีครบ ไมล์หกหมื่นเก้า ซื้อสดซื้อผ่อนบอกไปได้เลยนะครับ ซื้อคันไหนก็บอกบอกได้เลยว่าทุกคันเนี่ยก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ผ่อนประมาณ แปดพัน แล้วกัน รายได้ หมื่นหก หมื่นเจ็ด ซื้อได้ครับ ซื้อได้นะ ยังว่างอยู่นะครับ ยังว่างอยู่ แล้วก็อีกสามคันจะเป็นพวกแคบออโต้แล้วนะครับ อันนี้เป็นแคบออโต้นะครับ หนึ่งคันสองคันสามคันนะครับ ราคาก็อยู่ สี่แสนกว่าบาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มีไมล์สามหมื่นกับไมล์หกหมื่นถ้าไมล์สามหมื่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นปียี่สิบสามเนี่ยมีสองคัน เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์สามหมื่นกับไมล์หกหมื่นนะครับ สีเทาดำ เดี๋ยวเป้ขอดูหน่อย อันนี้ไมล์สามหมื่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถปียี่สิบสาม ไมล์สามหมื่นโล อ่าภาพสวยด้วยเกียร์ออโต้นะครับ แคปเปิดได้ แคปเปิดได้ครับ เบาะหลังไม่มีนะ เบาะเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับยังว่างอยู่ครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คันนี้ไมล์หกหมื่นอ่ะ ไมล์หกหมื่นได้ปีอะไร ปียี่สิบเอ็ด ปียี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้ ไมล์ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ ก็สามหมื่นกว่าโลนะครับ ไหวแบบไหนจัดได้เลยนะครับ แต่ราคาถูกกว่าหน่อย ราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เซฟไป ห้าหมื่น นะครับ ถูกกว่า ห้าหมื่น นะ คันนี้ถูกกว่า ห้าหมื่น อันนี้ ห้าแสน นี้ สี่สี่เก้า นะครับ คันขาวน่าจะเป็นเกียร์กระปุก เกียร์ปุกไม่ไม่สี่แสนกว่า ก็ สามกว่านะครับคันนี้นะ สุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายนะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับคันนี้ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะไม่สามปลายก็สี่ต้นนะครับ สนใจคันไหนยังไงนะครับ แอดไลน์มาได้เลย โทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะสวยๆ เป้คัดมาให้แล้วนะครับ วันนี้ห้ามพลาดเลย มีโปรแคมเปญทุกคัน ประกันเครื่องเกียร์นะครับศูนย์ซ่อมศูนย์มีให้หมดเลยโทรนะครับ เป้เนาะ เป้วิศวะนะครับ เพชรยนต์นะ ขายกระบะนะครับ คัดมาให้แล้วดูรถเป็นนะครับ แล้วก็เรียกว่าแนะนำแบบมืออาชีพได้เลย ลูกค้าเหมาะคันไหนไปบอกได้หมดเลย วันนี้ขอตัวนะ ลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ